สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคนะครับ มาวันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งสวยจัดเต็มนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่น cab โฟร์ แอล ดี เอ ตัวเตี้ยนะครับทรงมาตรฐานครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วมีของแต่งอะไรบ้างอ่ะและน่าสนใจขนาดไหน เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องต้นชาวร็อคขายอีซูซุนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่น cab โฟร์ แอล ดี เอ Auto เครื่อง หนึ่งจุดเก้า บอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆครับ อ่า แล้วผมจะพาไปดูรถว่าคันนี้มีแต่งอะไร และก็เป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่สนใจรถนะครับ อ่า เชิญรับชมครับ นี่เลยอันดับแรกนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight นะครับ ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ฝากระโปรง Kevlar นะครับ ทรงสปอร์ตครับ สวยนะครับ รับกับตัวรถเลยครับ แล้วมันรับชมด้านข้างนะครับ อ่า ด้านข้างนี่ก็เป็นแม็ก เอ็น ไฟ นะครับ ชุดแต่งแดงรอบคันนะครับ ก็จะมีฝาครอบเบรกนะครับ น็อตสีนะครับ แล้วก็ฝาดุมนะครับ สีแดงหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ยาง สองสี่ห้า นะครับ โหลดก็หน้าสองหลังสาม เดี๋ยวเราไปดูว่าล้อยื่นมากไหมนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน กันสาดติดเรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกหลังนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้านะครับ ติดพื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์ครบครันนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี ท้ายนะครับคันนี้ กันชนท้ายนะครับ built-in จากโรงงานนะครับ ตรงมือเปิดประตูประตูนี่ก็จะมี อ่านี่เลยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ส่วนภายในรถคันนี้เนี่ย ตกแต่งนะครับ วัดรอบหกตัวนะครับ นี่หน้าจอรุ่นเดิมของมันนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับผม อ่า แถมยังมีวัด boost อีกตัวหนึ่งให้ด้วยนะครับ พิเศษสุดเลยนะครับ คันนี้เราใส่เบาะหนัง ดำด้ายแดงนะครับ ทรงสปอร์ต สวยนั่งสบายครับ เราทำหมดเลยนะครับ ด้านข้างตรงที่วางแขนก็ทำให้นะครับ พร้อมกับ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะครับ อ่าแล้วระบบ auto stop และระบบการลื่นไถลและตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเกี่ยวกับไฟด้านหน้านะครับผม ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางนะครับ นั่งได้สบายเลยเหมาะกับครอบครัวเลยครับ ภายในก็ดูสว่างนะครับเพราะตัดด้วยเพดานนะครับสีเทาอ่อนนะครับ พร้อมไฟหัวเก๋งนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ